สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับงานดิจิตอลนะครับอนาล็อกนะครับ น่าจะหลายอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ยุคใหม่ๆนะครับดิจิตอลนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับดิจิตอลมี วันนี้ก็เข้ามามีทั้งหมดอยู่หนึ่งนะครับหนึ่งตัวสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดอย่างนะครับ เข้ามาอยู่เจ็ดอย่างนะครับ ก็หนึ่งนะครับ แท้ทุกตัวนะครับ แจ้งก่อนนะครับ ลูกค้าที่สั่งกับผมตัวนี้แท้ทุกตัวนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับจะเป็น เอ็กซ์ แอร์ นะครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ก็คือ Mix Digital นะครับ อ่ะมีเอฟเฟกต์มีอะไรนะครับ ควบคุมในตัวเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ ตอนนี้อยู่เอาแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวบนนะนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นของมาลานี่นะครับ สิบหก นะครับ เป็นมาลานี่ เอ็ม สิบหก นะครับ จะดูจะอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับของมาลานี่นะนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับ เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ ที่เขาฮิตกันก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะ เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ เอ็ม ไอ อาร์ สองหก สองหกศูนย์ เอ นะครับ สองหกศูนย์ เอ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็น เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ สองหกศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะสามตัวล่างนะครับ จะเป็นของมาลานี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ เก้าพัน บาทนะครับ สามตัวนี้ตัวละ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ อ่าแต่ถ้าเป็นตัวถูกนะครับ จะเป็น สองหกศูนย์ พี นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่ตัว อาร์ ที เอ แล้วก็ E นะครับ แล้วก็ เอ็ม ไอ อาร์ เลยนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่นะครับ เจ็ด ตัวนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปกับผมนะครับ สั่งได้นะครับ ทุกตัวนะครับ สั่งได้นะมันจะเป็น อาร์ ที เอ นะครับ ลูกพี่นะครับ ตัดสองทางมาให้ผมหน่อยนะครับ ลูกพี่ตัดสามทางมาให้ผมหน่อย ผมจัดการจัดการให้นะครับ จัดการอ่า เป็นสองทางสามทางคือ ไปมาตรฐานเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะปรับแต่ง นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้อีกทีนะครับ แต่ผมจะปรับพื้นฐานให้ นะครับ ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สามารถเอาพวกอ่าอนาล็อกมา turn ได้นะครับ แต่ต้องดูเป็นพิเศษนะครับดิจิตอลนะครับ อนาล็อกนะครับ ท่านไหนที่อยากมา turn นะครับ ผม turn ได้นะครับ แต่เรื่องราคานะครับไม่ว่ากันนะครับ ตามตามเนื้อผ้านะครับ ตามเนื้อผ้านะครับ อย่างเช่นนะครับ mix สิบหก หรือ ยี่สิบสี่ นะครับ สามสิบสอง นะครับ ผมยังไม่รับนะครับ ขออภัยก่อนนะครับ ตอนนี้คนไปอ่าดิจิตอลงานดิจิตอลกันเยอะนะครับ อ่าแต่พวก cross EQ mix นะครับ cross EQ นะครับ mix ถ้าเป็นรอง สิบหก ลงมา สิบสอง สิบ อย่างนี้รับนะครับ แต่ต้องดูว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ตามเนื้อผ้านะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้มันผันผวนนะครับ หรือแปรผันไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่อยู่นิ่งนะครับ เรื่องราคานะครับอ่า อืมอ่าพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สอบถามรายละเอียดกันมาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้ก็คลิปสั้น ๆนะครับ เรื่องอ่า ดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับว่าจะเป็น cross หรือ mix นะครับ มีอยู่ประมาณ อ่าเจ็ดห้าหกตัวนะครับ นะครับห้าหกตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เออลืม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 ตัวนี้อ่า ลืมตัวสำคัญนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นอ่า ดี บี เอ็กซ์ นะครับ เอ้ย ลืมตัวนี้ได้ไงนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ด้วยนะครับ ลืมได้ไง อืม ของแท้ของแท้ตัวนี้ ลืมบ่ได้ ลืมบ่ได้ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ พี เอ ทู นะครับ ตัวนี้นะครับ พิเศษคือปรับได้ทาง iPad ได้นะครับ เหมือน mix เลยนะครับ ตัวนี้ปรับได้ดิจิตอลได้นะครับ อันนี้ปรับได้ใน อ่า คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ได้คอมพิวเตอร์แล้วก็ iPad นะครับเฟี้ยวนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่หมื่นเก้าร้อยพอนะครับอ๋อหมื่นเดียวหมื่นเดียวเอาหมื่น ใช่ไหมถ้าจะประมาณหมื่นเดียวนะครับ เอาหมื่นเดียวพอนะครับ เอาไปหมื่นเดียวหมื่นเดียวนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ พี โอ ทู นะครับ แท้มหาจักรนะครับ แท้มหาจักรนะครับ เด้อ นะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ แท้มหาจักร เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ